ได้แล้วขนมปังกรอบมัทฉะ ทุกคนเนยถั่วรสมัทฉะคือน่ากินมาก ก็ไปกดมัทฉะสีเขียวมาจ้า เนยถั่วจาก paweenees นี่จ้าทุกคนความเหนียวข้นของเนยถั่วเขานะ เป็นมัทฉะครีมมี่มากๆเลย เดี๋ยวเรามาทากับขนมปัง ก่อนอื่นจะปิ้งขนมปังให้กรอบๆก่อน ได้แล้วขนมปังกรอบเนยถั่วมัทฉะ วิ น่าอร่อยจัง เนื้อถั่วคือหอมทุกคนเนียนละเอียดได้ความเป็นเนยถั่วและยังมีความมัทฉะเพิ่มขึ้นมาอร่อยมาก กินหนึ่งแผ่นเนี้ยเป็นมื้อเย็นได้เลย